ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สวัสดีวันลอยกระทงครับพี่น้อง นะครับ วันที่ 8 นะครับ พฤศจิกายน 2565 เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ บ่ได้ลอยกระทงมาหลายปีแล้วครับพี่น้องนะครับ สถานการณ์โควิดครับพี่น้อง นะครับ วันนี้วันเพ็ญ 15 ค่ำ เดือน 12 เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ครับพี่น้อง สิเบิดปีตามปฏิทินไทยเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นก็จะเป็นแรม 1 ค่ำเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเป็นเดือนอ้ายเด้อพี่น้องเด้อ ที่เบิดปีแล้วนะครับ ตามปฏิทินไทยนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การใช้บ่วงดักนกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มาพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้อง ช่วงนี้ที่เป็นฤดูดักนกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงนะครับ ช่วงเปล่งน้ำออกจากไฮ่ออกจากนาครับพี่น้องนะครับ เป็นช่วงดักนกครับพี่น้อง ดักนกแล้วก็ใส่ลอบใส่ไซเปล่งน้ำออกจากนาครับพี่น้อง ลักษณะการเฮ็ดนะครับ บ่วงใส่นกกะบ่ยากเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเป็นคันโก่งพี่น้องเนี่ยครับเนี่ย ใส่เชือกไนลอนสีขาวครับพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับ พี่น้องก็มาเบิ่งมาดักนำทางน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหยังเฮาถึงดักนำทางน้ำครับ เพราะว่านกมันสิหากินกุ้งกินปลากินซิวครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง นกมันสิหากิน มันสิย่างลงมาจั่งซี้แหละพี่น้องนะครับ เฮาก็เฮ็ดบริเวณให้นกมันย่างไปได้พี่น้องเด้อ หาไม้ไผ่มาปักในพี่น้องนะครับ นี่พี่น้องนี่ หาไม้ไผ่มาปัก ปักเป็นแนวนะครับ หักกิ่งไม้ได้พี่น้องเด้อนะ ปักให้เป็นแนวนะครับ คือให้นกมันลอดไปนี่พี่น้องเนี่ยครับ พี่น้องเนี่ย ให้นกมันลอดไปนี่นะครับ นกที่ได้ส่วนมากเป็นนกไก่นาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยพี่น้องเนี่ยครับเนี่ย นกไก่นาพี่น้องนะครับ เนี่ยมันจะลอดเข้าไปช่องนี้เลยพี่น้องนะครับ เนี่ย ลอดเสร็จปั๊บนะครับ มันก็สิคาอยู่บ่วงเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยพี่น้อง นกมันที่มาหากินปลาพี่น้อง หากินปลากินกุ้งนะครับ กินบักหอยพี่น้อง มันจะย่างมาช่องนี่แหละ ช่องเฮาระบายน้ำเนี่ยพี่น้องเนี่ย พี่น้องเนี่ยนะครับ นะครับ พอติดปั๊บพี่น้องเนี่ยครับ นี่มันก็สิคาอยู่พี่น้องเลยเนี่ย เฮาก็มัดหลักมันนะเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อหลักมันถอนพี่น้องเนี่ย เพื่อหลักมันถอนครับพี่น้องเนี่ยครับ นี่ เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนา การหาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้องเนี่ย มาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ เนี่ยครับเนี่ย พาพี่น้องมาเบิ่งทาง ทางน้ำเด้อพี่น้องเนี่ย เป่งน้ำออกฮ่องนี่แหละพี่น้องเนี่ยพี่น้องครับ ครับ เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนี่ย การดักนกเข้ากันนะครับ เริ่มแก่แล้วพี่น้อง ช่วงนี้คือเป่งน้ำมันสิพอดีพี่น้องนะครับ เป่งน้ำออกช่วงนี้มันสิพอดี ดินก็สิบ่หล่มบ่เละนะครับ รถเกี่ยวก็สิลงได้พี่น้องนะครับ เนี่ย เฮาก็ทิ้งช่วงนี้ได้พี่น้องเด้อ เนี่ย มาเบิ่งหลังที่สองครับพี่น้อง เนี่ย หลังที่สองครับพี่น้องเนี่ย เนี่ยพี่น้อง เฮาเฮ็ดนะพี่น้องเด้อ เบิ่งแนวทางไว้พี่น้องเนี่ยครับเนี่ย ไผสิดักนกหางนกเบิ่งไว้พี่น้องนะครับ ใส่ไว้ช่องนี้แหละพี่น้องนะครับ เนี่ย นกมันก็สิลอดนะครับ เข้าไปติดบ่วงเฮาพี่น้องนี่ เนี่ยพี่น้องเนี่ยเบิ่งดูนะ เอา เบิ่งได้พี่น้องเด้อ เนี่ยครับเนี่ย เนี่ยพี่น้อง แล้วก็หานะครับ หาไม้ หากิ่งไม้พี่น้องเด้อ มาปักเนี่ยนะครับ ปักไว้ให้มันเป็นทางนกเข้า เนี่ยพี่น้องเอ้ย นกเข้าช่องนี้พี่น้องนะครับ เป็นนกไก่นานะพี่น้องเด้อ เนี่ยครับ เนี่ยพี่น้อง นก ช่วงนี้นกมันที่หากินกุ้งกินซิวพี่น้อง กินบักหอยนำร่องน้ำนี่แหละพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับ การเอาไปเฮ็ดอาหารก็นั่นแหละพี่น้อง เอาไปอ่อมไปแกงพี่น้องนะครับ เอาไปลาบก็ได้ครับพี่น้อง เนี่ยช่วงนี้นกกำลังมันพี่น้องเอ้ยนะครับ ช่วงเนี้ยนะพี่น้อง โอ้ มันพี่น้องเอ้ย นกกำลังมันช่วงนี้ครับพี่น้อง เนี่ย โอ้ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งครับพี่น้องนี่ เนี่ยพี่น้องเนี่ยนะครับ ปลากุ้งซิวก็จะลงไปพุ้นเลยพี่น้อง ลงไปพุ้นแล้วครับเนี่ย ใส่นะครับ ช่วงนี้ช่วงเป่งน้ำออกจากนาพี่น้องนะครับ เนี่ย มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งดูหน่อยเอานะครับ เนี่ย มาเบิ่งพี่น้องเอา เนี่ย ช่วงใส่ลอบ ใส่ลอบพี่น้องเนี่ยครับ เนี่ย ใส่ลอบนะครับ ใส่ลอบใส่ไซพี่น้อง เนี่ย พุ้นพี่น้องเอ้ย ตรงเต็นท์พี่น้องเอ้ย นี่พุ้นนะครับ ไป ลงไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่ เนี่ย พี่น้องเฮาใส่ไว้หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่พี่น้อง เนี่ย นี่เอามุ้งเขียวได้พี่น้องเด้อเนี่ย เอามุ้งเขียวมา น่าจะขนาด 80 เซนนะพี่น้องเนี่ย มาเย็บเป็นถุงอวนพี่น้องครับ เนี่ย เย็บเป็นถุงอวนย้ายพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ย้ายพุ้นครับพี่น้องพุ้นเนี่ยนะครับ ย้ายพุ้นพี่น้อง นะครับ แขวนไว้เด้อพี่น้องเด้อ แขวนส่วนปลายไว้นะครับ นะครับ เนี่ย ปลากุ้งมันจะได้บ่ตายพี่น้องนะครับ ทางพุ้นก็ลอบพี่น้อง ทางพุ้นลอบพี่น้อง พุ้นเนี่ยลอบนะครับ ใส่ลอบไปพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ลอบนะครับ พี่น้อง นี่ พี่น้องเอ้ย มีอีกพี่น้องเอ้ย ตุ้มพี่น้อง ตุ้ม ตุ้ม นี่ชีวิตเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินนะครับพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาคั่นน่ะ กั้น ปกติน้ำมันสิแห้งแล้ว เขาว่าเขื่อนเพิ่นปล่อยน้ำมาให้ลอยกระทงซั่นพี่น้องนะครับ น้ำก็เลยไหลอยู่ครับพี่น้องเนี่ยครับพี่น้องเนี่ยนะครับ น้ำก็เลยไหลอยู่ครับพี่น้อง สบายดี อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ มื้อนี้มื้อลอยกระทง มื้อเบิดปีตามปฏิทินไทยแล้วพี่น้องนะครับ ขอให้โชคหมานสุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ รบกวนพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ